It's Siam time, Siam time, la la la. It's Siam time, Siam time, ka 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 ka. อยู่ที่วอร์ดแปดเรียบร้อยแล้วนะคะกับน้องแอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากจะรู้จังเลยค่ะว่าแต่ละห้องตามที่ลูกค้าบอกเนี่ยมันเป็นยังไง
ได้ค่ะ
อยากจะเห็นด้วยตาเนื้อของสยามมากๆเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ที่นี่นะคะก็คือเป็นห้องพักฟื้นของผู้ป่วยค่ะ จะมีเป็นห้อง
อืม
Deluxe Room Grand Deluxe Room และก็ห้อง VIP ค่ะที่นี่เราจะออกแบบเป็น
อืม
feel homey นะคะ เป็น feel อบอุ่นค่ะ ให้คนไข้เนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะคะ
ใช่ดูได้จากแบบโซฟงโซฟาเหมือน
ใช่แล้ว
โรงแรมเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ แล้วเราก็มีพยาบาลที่ดูแลคนไข้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สยามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยรู้จักเพลงสยามด้วยนี่
นั้นเดี๋ยวแอนพาไปดูห้อง VIP นะคะเดี๋ยวแป๊บนึง
ค่ะยินดีเลยค่ะ ห้องนี้นี่ออกแบบอะไรยังไงบ้างคะเนี่ยอยาก
ห้องนี้นะคะออกแบบสไตล์ homey ค่ะ ให้คนไข้เนี่ยรู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะ
อุ้ยแต่นี่ก็มีครบนะไมโครเวฟไมโครเวฟตู้ยงตู้เย็น
ใช่ทีวีไมโครเวฟตู้เย็นค่ะ
อ่าเป็นแบบ telephone มุม corner ทำงานได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนรับแขกสำหรับครอบครัวค่ะ หรือเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมด้วยค่ะ
ตายก็แสดงว่าต้อง very VIP มากๆเลยนะคะเนี่ยอันนี้ก็ยังมีโซฟาอันนี้มีเตียงอันนี้อะไรคะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ มีเตียงสำหรับญาติค่ะ
อ๋อสำหรับญาติโอ้ยสบายมากเลยอะใครที่มาพักนะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะเรามีพื้นที่เฉพาะด้วยแล้ววิวสวยมากข้างหลังนะคะคือถ้าญาติๆมาพักที่เนี่ยนอนหลับเต็มอิ่มแน่นอนนะคะอันนี้เตียงของ
ใช่ ที่ปรับ เตียงของคนผู้ป่วยใช่ค่ะสามารถปรับความสูงได้นะคะตรงนี้อย่างเวลาคนไข้
คนป่วยแล้วใช่ไหมโอเคโอเค
dilate อะค่ะแล้วก็จะมีโซนแบ่งให้คนไข้แล้วก็ญาติคนละโซนกันใช่
คนละมุมไปเลยใช่แต่ก็คือเรียกง่ายเลยง่ายตรงนี้เนาะชอบมาก
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะใช่
ชอบตรงที่แบบติดหน้าต่างวิวจะได้ไม่ดูเหงาไม่อะไรเนาะ
ใช่ค่ะตรงนี้เราก็มีปุ่มกดเรียก nurse call นะคะ
โอ๊ยตายตายเดี๋ยวจะขอไปคอแล้วล่ะสวัสดีค่ะโอ๊ยตอนนี้นะคะสยามแบบรู้สึกแบบไม่โอเคเลยค่ะขอมาแบบมาดูหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
เล่นเวอร์ไหมไม่เวอร์เนาะมันเป็นคนแบบไม่ค่อยแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
ไม่เวอร์ค่ะดีแล้วค่ะ โอเคค่ะ
ไวมากโอเคติ๊กเลย good job นะคะมาไวกดคอปุ๊บที่นี่รับรองเลยนะคะไวยิ่งกว่าจรวดอีกค่ะ
โอเค
ค่ะ
ชื่อพีซีใช่ไหมคะพีซีทำที่นี่นานยังคะพีซี
ใช่ yes uh, all I work with doctor so long time yeah
อ๋อ ลองค่ะนี่ใครบอกว่าอ๋อความรอดนะคะก็คือทุกภาษาเลยใช่ไหมพี่
<laughs> ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยกี่ภาษาคนต่างชาติมาเยอะไหมครับ
อ่าก็อ่าส่วนมากนะคะก็จะเป็นอเมริกาฝรั่งเศส
ใช่มาจากอเมริกาจากฝรั่งเศสนะคะ
ใช่แล้วก็มี China ด้วย
มี China ด้วย
Japanese Korea ด้วยค่ะ
Japanese ครบหมดเลยนะคุณแม่อืม
ใช่ค่ะอืมอ่าที่นี่นะคะทำงานค่อนข้างที่แบบเป็นทีมนะคะเราเป็นทีมกันทุกอย่างเลยแล้วก็ทุกอย่างเป็น
อื มอืมอืม
professional ค่ะ
เลิศนะคะยังไงก็คือนี่แหละค่ะพี่สีนะคะตัวแม่ตัวปังของที่นี่แล้วเนาะค่ะเรียกได้ค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะโอเคยินดีให้บริการนะคะ
ค่ะขอบคุณม
ค่ะ
ค่ะ อุ๊ย
ตรงนี้ห้องน้ำใช่ค่ะ
มันโรงแรมจริงๆเลยอ่ะ
ตรงนี้เราก็จะมีปุ่มเรียกพยาบาลเหมือนกัน
เรียกอีกรอบ
ค่ะเพื่อความปลอดภัยค่ะในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินยังไงก็สามารถเรียกได้ทันที
แล้วแบบมันมีที่ให้จับเยอะแยะมากมายเนาะ
ใช่
มีความปลอดภัยข้างใน มีที่นั่ง มีที่จับ แล้วมีปุ่มเรียกอีก โอ้อันนี้ดีงามมาก
ใช่ค่ะ
มีปุ่มเรียกนะคะ ก็คือไซส์โอเคเลย ไม่ต้องไม่ต้องเอาอะไรมา เรามีให้หมดทุกอย่างนะคะ ก็คือสะดวกสบาย แล้วก็ที่สำคัญสะอาดแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ